ก,ก็ทักทายสบายดีและสวัสดีพราแม่พี่น้องสู้คูสู้คนวันนี้คอยบ่มนพร้อมด้วยข้าโคกกะปลาชีเฮ็ดอันเมนูซุปเท่ากินทุกคนเฮ็ดเมนูซุปเท่าแม่เ,เพิ่นไปเมื่อหน้าก็เลยเอาเท่ามาคอยกับไปเล่มน้ำหน้าอยู่หน้าโคกชักมามาเผาเมลินหม่เชื่อซุปเท่าก็าออหอยทุกคนนะหอยจิ้มแล้วแหละไปเอาเมาื่อวานนี้แหละอยู่หน้า บรรดาปอดลาเอฟซ่าลายอชอย,ยผักชอยผักชอยผักหอมบัาไปสบายดีบ่สบายดีเอ้ยกำลังซอยผักนี่ทุกคนกำลังเยอะซุปเข้า <c oughs> น่ะหอยจีมแล้วกี่นี่ อืมกาบมันกรรไอยผักตัอผักเพลผักเพลชวนพี่น้องมากินน้ำได้นานเด้อเเรอฟักเข้าได้เด้อเห็นเห็เห็นแล้จนสุนกระดอ่งเดี๋ยวน่าเท่ากันดี สามพันได้นเนดี๋นะยวทุกคนนะครับ <c oughs> ทีมบักไหลายหนึงน่งเราได้เท่านั้นเอาช่วยเครื่องหอมเชื่อรับชุบเท่าราบเท่ามาลินฟ้าหรือว่ามาลินมมาลินแมนมาลินแมน

ตอใช้ไม้ได้เชื่อป่าได้เชื่อหอยได้ มะลินไม้ทั้งผักพร้อมผอกซิคเกอร์ หรือวลา,าบเท่าน่ะนะะฟักเลยแล้วแบบฟักเท่ากันน้ำหอนหรือเปล่าเอาน้ำหอนมาโล่เอาได้ทุกคนเลยถึงร่างใบป่าบอ่ออ,อากลางม,มันโอ ปลาตะเคืองปุงลายลีเนะทั้งหอยทั้งัักท้งปลาซื้อเลยน้ำฮอนโลแล้วเลยเป็ี่ยนแบบนี้เลยทุกคนกำลังใบปลาซื้อลากระต่ำต่ำมุนมันมาเฮ้ยบ่ได้ต้มได้เท่านะอันเอาน้ำฮอนเท่ซื้อล้วก้ ครนคร่นแลวกัพ่อต่ําแล้วแล้วกระเซร์เนาะอ่ลอยได้เลยเนี่ย แซ่บๆแ,แล้วแหละสองโบ้งเชื่อหน่อยแซ่บหน่อยเชื่อสองโบ้งมันยังแซ่บ,บ,บ,บลายหอยพัก <c oughs> พักกับมะเร็นไม้

ส้มจะจอยนี่เอชิมดูบ้าขมาซือใส่ขมายมก้อนเนาะใส่ข่าครัวพอพละพละพละ ซีมบานยี่บุษเนเป็นได้เรนแซบแซบเลยเบิ้งค่อยซีมเลยเบ้ค่อยเอาบง้งเอยได้จองเยอพดชิซีมตนน้นมันอินไม้เลยซีมกกนกน หินะเลยฉันหิวเลย,ย,เลยมาเท่าพี่น้องพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวกับซุปเท่าน้ำกันแซ <c oughs> ่บซุปเท่าอืม <c oughs> 看来。No, Mà hẹn mà hẹn mình a hèn nó lâm Mình hèn khóc lắm hết áo hết hết rồi, hết hết áo hết áo hết nè

Ừm. Mm Đi. -hmm. <laughs> yeah. มีเท่าที่จองะตักเอาน้ำมันเด้ละน้ำต้ก็ดีเลยมันอีื่อไหมล่ะมัเลยเกาเชมนเลยนะหนดจานนึง ᱛᱟᱢᱤᱛᱟ ᱛᱤᱞᱤᱯᱟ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  ᱛᱟᱢᱤᱛᱟ

แซ่บแต่คนเขากินขั้นกินซุปเท่ากินเท่าซุปเท่าท่านเฮามีแนวเอื้นมาเสิร์มันกับบเบ็ดทัานเฮากินแบบแบบซุปเท่าแล้วเรายังมีตำมะฮุ่งบะมีแกงโนมไม้บะมีแบบลาบปูลาบป่าน้ำรือลาบชีนน้ำกับมันกับบะแซ่บอันกินแกงโนมไม้กินเท่าแกงโนมไม้กินตำมะฮุ่งกินเท่ากินตำมะฮุ่ง ราแซ่บเลยมันมีนมทอย่างเดียวเด้ออิ่มเราบอกนะนี่สบายเลยสุดท้ายก็ขอขอบอกขอบใจนพะพ่อแม่พี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามครับส้มอขอให้อยู่ดีมีแห้งขอโชคเข้ามานะลำเมื่อลุยอย่าลืมกดติดตามเด้อทุกคนเดออ้อลำเข้าลุยเขาโชคเข้ามานะยูดีมีแห้งสบายดี